เปิดตำราโบราณทำแกงโสฬสสูตรนี้ได้มาจากหนังสืองานศพแต่รสชาติจะเป็นยังไงเดี๋ยวมาเฉลยท้ายคลิปเริ่มตำพริกแกงกันก่อนเลยคราวนี้ต้องเอาเม็ดพริกเวลาตำพริกใส่เกลือจะทำให้ตำง่ายขึ้นแกงก็จะใส่ตะไคร้ข่าผิวมะกรูดตำจนละเอียดแล้วตามด้วยกระเทียมและหอมแดงตำจนละเอียดจากนั้นใส่กะปิลงไปตำเข้ากันแล้วอุ๊ยเกือบลืม
คลิป คราว ออก พริก ก็ ตาม พอ เครื่องเทศ
นำไปคั่วจนหอมแยกตำบดให้ละเอียดค่อยนำไปผสมกับพริกแกงที่เหลือกะทิเอาไก่มาหั่นเป็นชิ้นไก่ที่หั่นแล้วใส่ลงไปในหม้อนำไปตั้งไฟจนกะทิแตกมันจากนั้นพักไว้ตั้งกระทะกะทิแตกมันจากหม้อเอามาผัดพริกแกง
แยก แล้ว ตั้ง น้ำ จาก นำ เอา
แกงสุกก็เอาไก่ลงไปผัดด้วยปรุงน้ำปลานิดหนึ่งให้มีกลิ่นหอมเข้ากันก็เอากลับไปใส่หม้อใหม่เพิ่มกะทิไปนิดหนึ่งจะได้มีน้ำแกงเดือดปรุงรสด้วยน้ำปลาและน้ำตาล
ปรุง เริ่ม แอบ พอ ปกติแกงโสฬสเขาจะใช้ไข่เต่าทะเลตอนนี้ไม่มีให้กินแล้ว
แต่ เลยใช้ไข่แดงเค็มแทน
ปิดไฟใส่ใบโหระพาเป็นอันเสร็จ
ว้าว แกงโสฬสลองชิมดู เหมือนแกงคั่วเลยทุกคนความเผ็ดและหอมของเครื่องเทศ
มี
ไข่แดงเค็มมีความมันๆนัวๆตามปกติของมัน
แต่
พอกินกับแกงกะทิเฮ้ยมันเข้าแกงโสฬสแกงโบราณที่เกือบหายไป
แกง
ใครอยากลองกินก็ลองทำตามดูนะ